ตอนนี้สมาชิกก็ครบแล้วนะคะ พี่เน่ง เม ชิต้า ฝักแปรพี่ส่งนะ แล้วก็
ที่แรกมันยังบ่ล้มยืนจะรออยู่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผมก็เก็บของแล้วนะฮะ เตรียมตัวที่จะเดินทาง ก็เดี๋ยวจะไปลาพ่อปู่ แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ
เสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมา
เดี๋ยวก็จะเอาธูปนะฮะไปจุดไหว้พ่อปู่นะธูปเก้าดอกสามสี่
ยินมาพี่มาพี่
หกแปดเก้าให้ปู่ก่อนเดินทาง
ค่ะก่อนเดินทางกลับแล้วนะคะ
น้องเมย์คือเมื่อเช้านี่วิ่งคลิปทั้งวันเลย
ค่ะ
ก็เลยเอ่อเดินไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นั่งพักอยู่เตรียมตัวที่จะเดินทาง
พร้อม
ก็ผมก็มาขออนุญาตลาพ่อปู่นะแม่คำใส
ค่ะไปพักผ่อนก่อน
อ๋อเออใช่ไปพักผ่อน
เออไปพักผ่อนพาลูกพาเมียไปพักผ่อน
ครับผม
เดี๋ยวก็กลับมาลูกไปคลอดเออ
ใช่ใช่เพราะว่าจริง ๆ บ้านก็อยู่ที่นี่
ค่ะใช่ค่ะ
เนาะนี่พูดแล้วขนลุกเลย
นั่นแหละ
เวลาพูดลาผมต้องขนลุก
นั่นแหละไม่ต้องว่า
เพราะบ้านยังอยู่ที่นี่อยู่เลย
นั่นแหละมันแบบว่าบางครั้งมันก็
ครับ
อาจจะแบบว่ามันกั้นน้ำตาไม่อยู่ก็บอกว่าไปมันมีสองบ้านนี่ไง
ครับ ไปพักผ่อน ใช่
ก็มีบ้านนี้บ้านเกิดด้วย
ครับ
ก็ต้องไปทำธุระแล้วก็ไปอยู่กับลูกกับเมีย
อ่าใช่
ที่ว่ามีครอบครัวแล้วลูก
ครับ
เนาะ
ตัวน้อยก็พามาเล่นที่ลานปู่
เออเดี๋ยวจะมาวิ่งเล่นแถวนี้แหละ
ครับ ครับผม
เนาะก็คือหน้าที่การงานการเงินก็อยู่ตรงนู้นก็
ครับ
มาตรงนี้บ้างไปตรงนู้นบ้าง
ครับ
นั่นแหละ ขอพรปู่ก่อนเดิน
ขอพรปู่ก่อนทุกครั้ง
อ่ะกดหัวไว้ปลอดภัยขาไปขา
โอเค สาธุ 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 พ่อปู่ครับผมขอลากลับบ้านช่วงหนึ่งนะครับ ก็ไปดูแลอ่าครอบครัว ก็ถ้าลูกคลอดแล้วอ่าสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างก็อยู่ตัวทุกอย่างก็จะกลับมานะครับ ก็ขอบคุณทุกอย่างที่ปกปักรักษาทั้งผมทั้งเมย์ที่อยู่เอ่อมาตลอดตั้งแต่อยู่กกอกจนถึงที่นี่ ก็ต้องเอ่อขอลาชั่วคราวนะครับผมแล้วก็จะกลับมาเพราะว่าบ้านยังไงก็อยู่ที่นี่นะครับยังมีบ้านอยู่ที่นี่อยู่ ก็ต้องเอ่อขอท่านปกปักรักษาครอบครัวผมต่อไปนะสาธุสาธุสาธุ
เอาถึงคลอดเลยเลย
หนึ่งขอ
ของอะไรก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ
พี่แอนป้าไทยบ้านย่าชิพี่ปุ๊ก
ค่ะ จ้า
เอ่อพี่พันธุ์
บอกน้องเมย์ด้วยเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
ยาชิครับผม ขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องหมาขึ้นรถแล้วนะคะ
ครับ โอเค
ชูก้ามาแล้ว
ชูก้ามาเร็ว
พี่ต้าลุกไป
ชูก้านะคะ ต้องให้พ่อฟื้นมาส่งนะ เพราะเขาไปวิ่งกับพ่อฟื้นทุกเช้านะคะชูก้า
เขาจะชอบวิ่งนะเนี่ย
มามานี่มา
ฮะชูก้า
มาหาเจ้าของที่แท้จริงเร็ว
<laughs> ชูก้ามา
เฝ้าด้วยพ่อ
อ่า
เออบ่ได้บ่ได้
เอาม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 า
มาใส่เครื่องพันธนาการก่อน
ชูก้าเขาชอบไปวิ่งกับพ่อทุกวันใช่ไหม
ชูก้าเขาอยากจะวิ่งกับพ่อปะ
ไป
พ่อฟื้นบอกหึ
ใช่
เมื่อเช้าไม่ได้ไปเมื่อเช้า
อ่ะไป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  ไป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 เออ
โอ้บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม
อ่า ไปไปไป
<laughs>
ไปเด้อ รถแล้วรถ
อ่ะไป
พี่ต้าป้าป้าป้าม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 า
ชิต้ามา ชิต้าชิต้า
ไป
ไปปากแปะคันว่าท่านขึ้นก่อน
ไป
มาไป
โอ้ขึ้นหักแค่ปากแปะ
แล้วก็แล้วดอก
โอ้ยขึ้นไปปากแปะ
อ่ะพี่ดีขึ้นอยู่พี่ดีขึ้นอยู่แป๊บนึงเออเออเออหมุนมือ
ไปบังลามา อีละ
ออกเร็ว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 ไส้กรอก
เออ
นี่
เออแล้วปิดเลย อยู่ไว้
ครับผม
พี่ส่งพี่ส่งจะขึ้นยังไงอะ
อ่ะ
พี่ดีพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดีเอาไปข้างหลังก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่เน่งพี่เน่งอย่าเพิ่งนะพี่
ฮะ
เดี๋ยว
พี่ส่งจะเข้ามา
อยากนั่ง วี ไอ พี ตลอด
มันมันขี้เปล่าพี่ส่ง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้จริงเหรอ
มันทำท่าหรือว่ามันไม่ได้ทำท่า อ๋อพอดีมันโก่งเฉยๆใช่ไหม พี่ส่งเริ่มระแวง
มันจะขี้ไหมเนี่ย
ตอนนี้แวะมารับพี่พี่
เขามาละเขามาละพุ่มมาได้เจ้าน่ะ
พี่ทุยนะคะ แล้วก็พี่เวีย
เอามาแล้วคุ้มกัน
พอดีว่ากลับบ้านมาเอารถ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ <laughs> จะชื่อละมุนขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบูออกจังไดแล้วมันตัวใหญ่มันหลอดเขาหลอดออกไปแล้วหลอดได้เลยเว้ย
เออเอา เอาหนึ่งลงเออ ไป
เอาไอ้ ดึงดึงขึ้นพี่ทุยตัวเล็กอะไอ้ตรงร่องเล็กๆดันลงมา
ตัวดึงเล็กแล้วก็ดันลง เออ
<laughs> ดันไม่ได้ติดหมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกรถแป๊บนึง
เออ เดี๋ยวให้มันชินก่อนให้มันชินก่อน
เออ
ปากแปร
เอาควบกันออกไป ข้าจูรู้หัวมึงเหรอ
อ่ะ เออมันตื่นเต้นมันตื่นเต้นมันเจอเจ้า
ใจเย็นๆเราจะไปด้วยกันวันนี้ทั้งหมดเนี่ยแหละ
นั่งนั่งนั่ง นั่งมันก็นอนอีกเนี่ยรถออกไปแล้วมันก็นอนอยู่
อ่า
ตอนนี้สมาชิกก็ครบแล้วนะคะ พี่เน่ง เม ชิต้า ปักแปรพี่ส่งนะ แล้วก็
แหลกบ่ลมที่แรกมันยังบ่ล้มยืนจะรออยู่
มันดันมันดันรถทั้งขาเขามาอีก เดี๋ยว
ใช่ละ
แล้วทั้งขาทั้งขามันจะมีทั้งขาเนี่ยทั้งขานี่
เฮ
โอ้นี่บ่ครับ
อ่ะดันขึ้น
ดึงมาบ่ครับ
แล้วก็ดึง กดกดกดดึงขึ้น
กดลงบ่ครับ
ดึงขึ้น
เก่งมากเก่งมาก
อ่าดึงครับ
เก่งมากเก่งมาก
ลงมา
ดึงขึ้นดึงขึ้นสูงสูง
อ๋อ
<laughs> อยู่แล้วทุลักทุเลมาก
มันจะเป็นการพิสูจน์ว่าคันนี้มันจุรถได้ขนาดไหน
<laughs>
แอร์เออโอเคเนาะ เออว่าหันมันเวียนรถแล้ว
ใช่
มันก็นอนอยู่
มันตื่นมันตื่น
ตื่นตื่นเจอพี่ทุย กับพี่เวีย
ตัวนั้นตัวนี้ยังนั่งอยู่ซื่ออยู่ตัวนี้
อืม
โอ้มันกินหมดหลายละ ตัวนี้ขึ้นที่แรกมันแหงสั่นสั่นโคตรอยู่
ตอนนี้ใส่ห่างแล้ว
เห็นว่า
ตอนนี้ใส่ห่างแล้วไม่ค่อยกลัว
ต้องแปรงฟันแล้วมึง
ปาก
<laughs>
ปากแดง
มันตื่นแต่แรกๆนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงมันเย็นๆ แอร์ฮอดอยู่บ่ ให้มันเย็นๆเลยเด้อเพราะว่ามันสิได้ง่วง มันเย็นปุ๊บมันง่วงเลย
เออง่วงแล้ว <laughs> มอง มองหน้าพี่ส่ง คุยอะไรกันอยู่ เขาจะพาเราไปไหนวะ มันจะพาเราไปไหนวะ ใครแปลทำอะไร ทำอะไร ไม่ได้เลยถ้าได้อ้อนใครก็จะอ้อนด้วย
อ่า
<laughs> อยู่ข้างพี่ทุยอะ
ท่า เอาท่าไหนสู้กา เอาท่านะครับ
<laughs> พี่ทุยถามว่าเอาท่าไหน จะอยู่ท่าไหน ชูก้าเอ้ย สำรวจพื้นที่อะ เฮ้ยเดี๋ยวจะลงไปซื้อ ลูกชิ้นให้ชะพี่พี่ทุยแล้วก็ น้องหมานะคะ อะไรพวกเธอ พี่เด่งแกะให้กัน เอาให้คนละชิ้นก่อน อ่ะ เออแกะ
ชิต้า ชิต้า
ชิต้าอะไรล่ะปากแปร
ชิต้ามันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ ไป ยาว ถึงสกล
บนเลย ก็คือไปพักผ่อนนั่นแหละ
อ่าแม่ก็ แบบว่าดีใจแล้วก็ให้พรก็ให้ไม่ถูก
ครับ
มัน อัดอั้นตันใจ <chuckles> เนาะก็ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้มีโชคมีลาภ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ทำงานกิจการใดๆก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง อ่าทั้งสองคนแล้วก็ลูกด้วย
ครับ
ก็เป็นสี่คนแล้ว
ครับ
จ้าเนาะ
ขอบคุณครับ
จ้า
อ่ะย่าชี้คนหนึ่ง
ค่ะก็ขอให้
เดี๋ยวเราไปจุดธูปนะคะ
อ่าเหน่งกับน้องเมย์แล้วก็ลูกทั้งสอง มีแต่ความสุขความเจริญ ก็อายุมั่นขวัญยืนเนาะแล้วก็การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ขอให้ลูกก็สุขภาพแข็งแรงให้เป็นคนดีของพ่อของแม่ให้เป็นเจ้าคนนายคนค่ะ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง
สา